อุปกรณ์พร้อมนะครับเพื่อนๆวันนี้วันนี้มา unbox กล่องที่สั่งพระมานะครับแกะจนเละเลยครับ ได้ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับ ว่าได้อะไรมานะครับวันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งครับ วันนี้เพิ่งรับพัสดุมานะครับเดี๋ยวมา unbox กันนะครับว่า ข้างในเป็นอะไรนะครับ ผมสั่ง พระเครื่องไว้นะครับ แกะกันนะครับเพื่อนๆ โอเค นี่นะครับ แพ็คมาค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ โอเคครับ ได้มาแล้วนะครับ เป็นพระสังกัจจายน์จังหวัดพัทเออจังหวัดยะลานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะอาหารใช่จริงๆด้วยครับ เนี่ยนะครับ สร้างโรงพยาบาลสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับแช่น้ำมนต์นะครับ ประมูลมาหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันสักนิดนะครับ บางครั้งก็หาเช่าพระ ตามเว็บประมูลนะครับเพื่อนๆบางองค์ก็ไม่ได้แพงอะครับร้อยสองสามร้อยอย่างเงี้ยครับก็ถ้าชอบก็ สู้ราคาไปครับแล้วก็ได้มานะครับเดี๋ยวอ่านจากกล่องก่อนนะครับอันนี้ยังเป็นพระที่มีกล่องนะครับก็จะมีข้อมูลนิดนึงนะครับ พระสังกัจจายน์ นะครับ วัดเมืองยะลานะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลสงฆ์ยะลานะครับเนื้อพิเศษนะครับ ฝังตะกรุดนะครับแล้วก็แช่น้ำมนต์ด้วยนะครับเห็นไหมฮะโอเคมีคราบน้ำมนต์นะฮะขาวๆเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูพระกันบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ ดูด้านหลังครับ จะเป็นยันนะครับ จะเป็นมวลสารของหลวงปู่ทวดรุ่นเก่าๆมารวมๆกันมาหมดแล้วครับ ปีสี่สิบนี่ยังทันท่านอาจารย์นองอยู่นะครับ ท่านอาจารย์ชินนะครับ ของวัดเมืองยะลานี่ก็เป็นวัดหลวงปู่ทวดที่น่าสะสมนะครับ ซูมนี่นะครับ ตะกรุดนะครับ แล้วก็มีคราบแช่น้ำมนต์เห็นไหมฮะ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังอีกสักครั้งนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบไม้บรรทัดมาวัดให้ดูนะครับ ว่าขนาดประมาณกี่เซนนะครับ สักราวๆสามเซนนะครับเพื่อน นี่นะครับ บางทีก็ หาพระยะลากลับมาเก็บไว้ใช้ได้บ้างนะครับ เพราะว่าตอนเด็กๆผมผมเคยอยู่ที่จังหวัดยะลาครับ โอเคครับ สั้นๆนะครับ คลิปวันนี้ พระสังกัจจายน์ปี สี่สิบ สร้างโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ วัดเมืองยะลานะครับ เนื้อพิเศษกรรมการนะครับ ก้นฝังตะกรุดนะครับ แช่น้ำมนต์นะครับ ใช้มวลสารของหลวงปู่ทวดตั้งแต่ปี เก้าเจ็ด ตั้งแต่วัดเมืองสะสมไว้นะครับ ปลุกเสกโดยท่านอาจารย์นองอาจารย์ชินนะครับ ครับ พระดีไม่ต้องแพงนะครับ เอาไว้บูชาได้นะครับ พระสังกัจจายน์นะครับ โชคลาภนะครับ ที่วัดเมืองก็จะมีพระสังกัจจายน์องค์ใหญ่อยู่ด้วยนะครับ ตามที่ผมจำได้สมัยเด็กๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ลาไปก่อนครับ วันนี้เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ